เคยรู้สึกกันไหมครับว่าไอ้คำแนะนำเรื่องความสำเร็จที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ย บางทีมันก็ดูสวยงามจนดูไม่น่าจะเป็นจริงเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกสิ่งที่เรียกว่าสัจธรรมความจริงกันครับ ซึ่งอาจจะฟังดูขัดใจนิดหน่อยนะ แต่บอกเลยว่าทุกอย่างมาจากประสบการณ์จริงล้วนๆ เตรียมตัวรื้อความเชื่อเดิมๆไปพร้อม ๆ กันเลยครับ คือชีวิตคนเราเนี่ยนะครับ มันต้องมีช่วงที่เจอปัญหาหนักๆกันบ้างแหละ จริงไหมคำถามก็คือ ในเวลาแบบนั้นเนี่ยเราควรจะหันหน้าไปหาใครคำตอบจากแหล่งข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ อาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องนี้ใหม่หมดเลยก็ได้ครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรจะสวนกระแสความเชื่อของคนส่วนใหญ่เลย นั่นก็คืออันตรายของความอ่อนแอครับ ปกติเราจะได้ยินว่ามีอะไรให้ระบายออกมานะ แต่แหล่งข้อมูลนี้กลับเตือนแบบเสียงแข็งเลยว่า ห้ามเล่าปัญหาของตัวเองให้ใครฟังเด็ดขาด แล้วทำไมล่ะ เหตุผลเบื้องหลังคำแนะนำที่ฟังดูแปลกๆนี้ก็คือ การที่เราไประบายปัญหาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยเจอทางออกเสมอไปนะครับ เพราะเผลอเนี่ยมันจะกลายเป็นการเปิดประตูให้คนอื่นเข้ามาตัดสินชีวิตเรา หรือที่แย่ไปกว่านั้น คือเขาอาจจะใช้ความอ่อนแอของเราเนี่ยย้อนกลับมาทำร้ายเราทีหลังก็ได้ แล้วพอมาดูภาพนี้นะครับ โอ้โห น่าตกใจมาก จากมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้นะครับ เขาบอกว่าปฏิกิริยาของคนที่เราไปเล่าปัญหาให้ฟังเนี่ยแบ่งได้แค่ 2 กลุ่มเท่านั้นเลย คือ 80%ครับที่แอบสะใจกับปัญหาของเราอยู่ลึกๆ ส่วนอีก 20%ที่เหลือก็คือไม่ได้สนใจอะไรเลย เป็นตัวเลขที่น่าคิดตามมากๆเลยนะ และคำพูดสั้นๆคำนี้เนี่ยแหละครับ มันตอกย้ำประเด็นได้แบบเจ็บๆ แล้วก็ตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว 80%น่ะเขาจะสะใจ คือมันไม่ใช่ทฤษฎีอะไรเลยนะครับ แต่มันคือบทสรุปที่มาจากประสบการณ์จริงที่เขาต้องเจอมากับตัวเอง เอาล่ะครับ พักเรื่องความไว้ใจคนไว้ก่อน มาต่อกันที่ภาพลวงตาอีกอย่างหนึ่งที่อันตรายไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องของความรวยที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับคำถามคือมันจริงแค่ไหนกันเชียว ดูกราฟนี้สิครับ นี่คือสถิติจากประสบการณ์ตรงของผู้ให้ข้อมูลที่บอกเลยว่าน่าตกใจมากๆ เขาบอกว่าในบรรดาคน 10 คนที่บอกว่าตัวเองรวยเนี่ยนะ จะมีถึง 9 คนครึ่งเลย ที่กำลังโกหกอยู่ และอีกครึ่งคนที่เหลือก็อาจจะไม่ได้รวยจริง แบบที่แสดงให้เราเห็นข้างนอกนั่นหรอก และประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันอยู่ตรงนี้ครับ คือคนเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อจะช่วยเหลืออะไรเราเลยนะ แต่เป้าหมายของเขาคือ เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์จากเราต่างหาก นี่คือคำเตือนที่ต้องบอกว่าชัดเจนแล้วก็รุนแรงมากๆครับ นอกจากภาพลวงเรื่องความรวยแล้วเนี่ยนะครับ มันยังมีอีกตำนานหนึ่งที่หลายคนใฝ่ฝันหา นั่นก็คือการมีคู่หูที่แบบว่า perfect คอยเดินเคียงข้างเราไปสู่ความสำเร็จ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนกัน สไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากๆเลยครับ ระหว่างภาพฝันอันสวยหรู แบบว่าจูงมือกันไปสุดปลายรุ้ง กับความเป็นจริงที่มันโหดร้าย ซึ่งก็คือการค้นหาที่มันว่างเปล่า จากประสบการณ์ของคนที่ใช้เวลาตามหามันมาอย่างยาวนาน และนี่ครับคือบทสรุปที่ทั้งทรงพลังแล้วก็เจ็บปวดจากการค้นหาครั้งนั้น 28 ปี กูยังไม่เจอนั่นเลยอะ
ประโยคเดียวสั้นๆ ที่มันสะท้อนความจริงอันว่างเปล่าตลอดเกือบ 30 ปี ว่าไอ้คู่หูในฝันที่สมบูรณ์แบบนั้น มันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้
และบทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้ก็คือ ไอ้ความคิดที่ว่าเราจะได้เจอกับคู่หูทางธุรกิจที่สมบูรณ์แบบโดยบังเอิญ เหมือนในหนังในนิยายเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะเป็นแค่ความเชื่อลมๆแล้งๆ ที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริงก็ได้ครับ
และในหัวข้อสุดท้ายนี้นะครับจะเป็นการรวบยอดทุกประเด็นที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลย เพื่อสรุปให้เห็นถึงแก่นแท้ของคำว่าความสำเร็จที่แท้จริง
และนี่คือใจความสำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ ทุกอย่างที่คนมาบอกว่าง่ายๆนะ ไม่มีจริงคำพูดนี้มันเหมือนการปฏิเสธแนวคิดเรื่องทางลัดสู่ความสำเร็จแบบสิ้นเชิงไปเลย
แล้วถ้ามันไม่มีทางลัด เราต้องใช้อะไรแลกมาล่ะคำตอบมันชัดเจนอยู่ตรงนี้เลยครับ มันคือ 1. กำลังกาย 2. กำลังใจ และ 3. คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี ความสำเร็จต้องจ่ายด้วยความพยายามส่วนตัวแบบมหาศาลเท่านั้นครับ บทสรุปทั้งหมดนี้นะครับ มันก็เลยนำมาสู่คำถามสุดท้าย ที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อ ว่าไอ้ทางลัดสู่ความสำเร็จที่ใครๆก็ตามเฝ้าตามหากันเนี่ย สรุปแล้วมันมีอยู่จริง หรือมันเป็นแค่ภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาเองกันแน่